5นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีนะครับเลือกซื้อของใน ลาซาด้า นะครับ อีกวันหนึ่งนะครับที่หมกมุ่นอยู่กับการเลือกซื้อของนะครับ เนี่ยครับ คลิปที่แล้วนะครับปั๊ม ลองใหม่นะครับ การค้นหาสิ่งของที่เราต้องการด้วยภาพครับเห็นไหมครับ ตรงข้างคำว่าค้นหาเห็นไหมครับ มันจะบอกว่าอนุญาตให้ ลาซาด้า ถ่ายรูปและบันทึกวิดีโอไหมเรากดไปเลยอนุญาต ทีนี้นะครับ เราจะต้องการหาอะไรนะฮะทีนี้ มาดูตาชั่งนะครับตาชั่ง นี่ครับอันนี้เป็นการหารูปแบบใหม่นะครับ เราจะดูตาชั่งนะครับ ตาชั่ง แล้วก็กด มันจะบอกวิธีหันกล้องไปทางสินค้านะครับกดที่ปุ่มสีแดงเพื่อค้นหา เราก็กด ได้แล้วนะครับ แล้วก็กด เลือกรูปภาพนะครับเราก็เลือกที่คลังก็ได้ได้แล้วรู้แล้ว กดเลยทีนี้เราจะเลือก อะไรนะเขาเรียกว่า ตาชั่งปุ๊บแชะ ปุ๊บ อันนี้วิธีการเลือกด้วยรูปภาพเห็นไหมครับ มันก็จะขึ้น ตาชั่งมาเห็นไหมครับ ยี่ห้อเดียวกับที่ผมใช้งานเลยเห็นไหมครับ ครับ มันค้นหารูปที่ใกล้เคียงนะครับนี่ครับ ส่วนเรื่องราคาร้านไหนเราต้องมาดูเอาคนเดียวดูรีวิวดูราคาเอานะครับมันหารูปใกล้เคียงให้เรา นะครับอันนี้คือการค้นหาด้วยรูปภาพนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับรูปภาพ ราคาแต่ละราคามันก็ต่างกันไป แล้วแต่ร้าน เลือกเอาเอง นะครับ เลือกเอาเองอย่างเช่นตาชั่งเนี่ย ราคาที่ผมซื้อมานี่อาจจะ ราคาประมาณ แล้วแต่ เขาเรียกว่ากิโลของมันนะครับมีกี่กิโล20กิโล60กิโล15อะไรก็ว่าไปราคาก็แตกต่างกันไปแล้วแต่ รุ่น แต่ถ้าตาชั่งเนี่ยขึ้นมาหมื่นกว่าเนี่ยเป็นยี่ห้อนี้อันนี้ระวังนะครับระวัง ขี้เกียจมีปัญหาอย่าเพิ่งไปกดสั่งนะครับตาชั่งผมแค่20กิโลถ้าขึ้นหมื่นกว่านี่หนีไกลๆนะครับ เราต้องรู้ราคากลางของสินค้าด้วย เพราะบางคนเขาก็ ลงขายในหลายๆที่นะครับแล้วก็ทีนี้ลงราคาซะเวอร์ให้คน พลาดมากดโดนคือจบนะครับ หลายๆอย่างเลยอย่างเช่นหินเจียผมเห็นหลายร้านละบางร้านหินเจียยี่ห้อเดียวกันเขาขาย 700-800 นะครับ หลายๆร้านเลยอีกร้านหนึ่งโอ้โหเป็นลงราคา บางร้านนี่ราคาหลายพันเลย ไม่รู้มีคนพลาดหรือเปล่านะครับ ทีนี้กลับออกไปนะครับกลับออกไปเห็นไหมครับตะกี้เลือกตาชั่งครับ ทีนี้เราจะเลือกอะไรอีกนะครับ สมมติโทรศัพท์ครับเราจะดูโซนโทรศัพท์ เราไอ้โทรศัพท์นี่มันจะว่ายากนะครับเพราะว่ามันรูปภาพมันใกล้เคียงกันหมดนะครับมันว่ายากนะครับ ลองดู เนี่ย มันก็ จะขึ้นเป็น รูปภาพที่มันใกล้เคียงกับโทรศัพท์แล้วก็มาหาดูแต่มันจะให้เป๊ะ เป็นรุ่นไหนๆเลยมันก็ยากโทรศัพท์ตัวเนี้ย รูปร่างมันใกล้เคียงกันหมดนะครับ นี่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เรื่องโทรศัพท์ เพราะว่ามันอย่างว่านะมัน ของมันใกล้เคียงกันหมด ทีนี้ หาซื้ออะไรดีวะ เดี๋ยวให้ ดูตลับเมตรอ่ะตลับเมตร ดูตลับเมตรแล้วกันอ่ะตลับเมตรของผม ไม่เก่าละกดออกไปปุ๊บ ดูสิมันจะหายังไงลองดู เห็นไหมครับ บางทีมันก็หาอะไรที่มันใกล้ๆเคียง บางทีมันก็ไม่ชัวร์ ไม่เป๊ะ หงายขึ้นมา เพราะมันอาจจะเห็นเป็นอย่างอื่น เอาตลับเมตรเก่าๆวาง เก่าๆวางเลยกลับไปใหม่ เอาใกล้เคียงกันนะ เพราะว่าบางที มันจะดู รุ่นเก่าเลย เจอไหมโอ้ มีความคลาดเคลื่อน ค้นหาด้วย ภาพเนี่ย มันก็มีการคลาดเคลื่อนได้ เพราะมันไม่มีรูปอะไรนะที่เรียกว่าใกล้เคียงกับมันมันก็จะขึ้นเรื่อยเปื่อย อ่ะกลับใหม่ อ่ะ เอากองกันเลยอ่ะมันจะเห็นเป็นตลับเมตรไหม ซัดเข้าไปปุ๊บ ถ้ามันเจอตัวใดตัวหนึ่งก็คงโอเค สรุปมันก็จะดูเป็นเห็นไหมครับมันก็จะขึ้นเป็นตลับเมตรมามั่งเพราะมันใกล้เคียงตัวไหนไอ้ตัวเนี้ยตลับเมตรตัวเนี้ย เห็นไหมครับ บางอย่างที่มันเป็นลักษณะใกล้เคียงมันก็จะทำให้เรา ไปเจอมันได้นะครับ มันก็ไม่เป๊ะเท่าไหร่ เดี๋ยวลองดูอีกตัวหนึ่ง ว่ามันเป็นยังไงมั่งนะครับ สมมุติว่าเราค้นหา ที่เกาหลังสมมุตินะครับ ลักษณะมันเป็นแบบนี้ ดูสิมันจะเจอไหม ปุ๊บ มันก็จะดูลักษณะอะไรที่มันเป็นแท่งๆ นะครับ นะครับเห็นไหมครับของบางอย่าง มันใกล้เคียงก็จะขึ้นมาหมด ครับความเคลื่อนก็ถือว่ามันมีเยอะนะครับ ที่เกาหลงเกาหลังเห็นไหมครับสินค้าที่มันพบคือมันจะเห็นอะไรที่มันใกล้เคียงเป็นแท่งๆนะครับมันก็จะมาเพราะมันไม่รู้หรอกครับว่าลักษณะแบบนี้มันเป็นที่เกาหลัง นะครับมันไม่รู้หรอกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวนี้เลยนะครับผมจะลองดูเป็นหม้อหุงข้าวของผมใช้ยี่ห้อ ตัวนี้ Panasonic ผมจะดูว่ามันจะเจอไหม โชะ มันจะขึ้นไหม มันก็ขึ้นนะครับมันก็ขึ้น แต่มันก็ขึ้นอะไรต่างๆที่มันเป็นรูปแบบนี้ นี่ครับเห็นไหมครับ การค้นหาด้วยภาพมันก็มีความคลาดเคลื่อนเหมือนกันนะครับ คลาดเคลื่อนเหมือนกัน ทีนี้ เอาอะไรดีที่มันคิดว่ามันไม่คลาดเคลื่อน ประเภทรีโมทนะให้ดูประเภทรีโมท เห็นไหมครับรีโมทยี่ห้ออะไรว่าไปนะครับ ปุ๊บ มันจะหาสิ่งของใกล้ๆโอเค รีโมทแล้วก็หารีโมทได้มันก็ต้องมาโซนที่มันรูปภาพที่มันเป็นรีโมทอันนี้ถือว่าโอเคนะครับผ่านอยู่นะครับ หาอะไร หายาดมนะครับ หายาดม นะครับอันนี้คือการค้นหาซื้อของด้วยภาพนะยาดม ดูสิของผมมันเป็น ตานี้นะครับ โอ้ยเซียนดูสิมันจะเจออะไร มันจะเอามาให้เราเป๊ะไหม มาดูด้วยกัน โอ้โหเจอด้วยนะครับ ถ้ามันรูปภาพเหมือนนี่มันเจอเลยนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ยาดมโป๊ยเซียนขึ้นมาเต็มเลยนะครับ อันนี้ถือว่าผ่านเลยนะครับ ลองเกาหลังใหม่สิ เห็นไหมครับเอาไอ้แง่งตัวนี้ กึก ค้นหาด้วยภาพ อันนี้พลาดได้เพราะที่เกาหลังมันเป็นสินค้า <laughs> เล5 บาท10 บาทมันบางทีมันอาจจะไม่ค่อยเจอนะครับ อันนี้ถือว่ามันยังไม่เป๊ะ เนี่ยครับมันยังไม่เป๊ะเท่าไหร่ เดี๋ยวจะลองดูว่าเราจะหาอะไรที่มันใกล้เคียงที่มันเราคิดว่ามันจะเจอมาดูสายชาร์จกันนะครับ ครั้งแรกผมจะถ่ายเป็นสายชาร์จที่ไม่บอกยี่ห้อนะครับ ดูซิมันจะเจออะไร ปึ๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นเป็น อะไรที่มันกลมๆอย่างเงี้ย นี่ครับแบบเนี้ยทีนี้ เอาเลย เราเห็นตัวนี้เลย นี่ครับ ลองใหม่ลองใหม่ เห็นวูบชาร์จเรียบร้อยดูซิมันจะขึ้นไหม Oppo ขึ้นมาไหมของ Oppo ปึ๊บ ให้มันเห็นอะไรที่มันเป็นใกล้เคียงใกล้เคียงหน่อย ดูสิมันจะเจอไหมปุ๊บ ดูความฉลาดของการค้นหา เห็นละ ตอนนี้สายชาร์จ Oppo ขึ้นมาแล้ว สรุปมันก็พยายามจะค้นหาที่มันใกล้เคียงกับที่มันเจอนะครับประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลย ทีนี้เดี๋ยวหาก่อน คือต้องศึกษามันด้วยนะครับเวลามันจะค้นหาอะไรฐานทีนี้ฐานไอตัวรีโมทของ พวกตาชั่งพวกอะไรต่างๆนานาครับ ถ้ามันเบอร์มันตรงมันจะขึ้นยังไงลองดู ปุ๊บชอบ อันนี้ โอ้ย ขึ้นเป็นเหรียญ แล้วก็มีฐานด้วย เห็นไหมครับ ขึ้นเป็นเหรียญ และมีฐานด้วยนะครับ เบอร์มันล่ะ เบอร์บางทีก็อ่านไม่ตรง ได้อะเดี๋ยวลองเอาตรงๆให้มันเป็นตรงเบอร์ว่ามันจะเจอไหม เดี๋ยวลองฐานดูเลยอ่ะ ตรงเบอร์เลย ว่ามันตรงไหม เบอร์นี้เลยอ่ะ ยังไงบ้าง ซูมชัดๆ เอาให้มันตรงๆ พานาตัวเนี้ย ครับ นี่เลย เจอไหม ไม่เจอ ไม่เจอ เจอพวกอะไรกลมๆ อ่ะ เดี๋ยวลองหงายดู บางทีมันอาจจะจำขอบของฐานก็ว่าได้ ลองใหม่ ลองใหม่นะครับ ลองใหม่ เห็นไหมครับ ผมว่ามันน่าจะหาเป็นเหรียญมากกว่า ครับ เพราะมันเห็นลักษณะเป็นเหรียญ เห็นไหมครับ ของบางอย่างมันก็ต้องดูเองว่ามันหาได้ไหม เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นเป็นเหรียญต่างๆไปซะ นี่นะครับ นี่ครับ พอมันใกล้เคียงเหรียญนะครับ แล้วก็ขึ้นมาเพศใกล้เคียงที่สุดของมันแหละครับ ประมาณนี้เลยเห็นไหมครับ อะไรคอมพิวเตอร์ ขึ้นไหม เห็นไหมครับ มันก็ขึ้นด้วย ใกล้เคียงไหม ถามว่าใกล้เคียงไหม ใกล้เคียงนะครับ นี่ครับ ว่าไม่ได้ละ มันก็ใกล้เคียงอยู่ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองอะไรที่มันดูว่ามันจะหาได้ เดี๋ยวผมจะลองดู ดูส้ม ทีนี้จะดูส้ม พอมันหา มันจะเจอเป็นอะไรนะครับ ปุ๊บ เจอ เห็นไหมครับ มันก็ขึ้นเป็นส้มเลย อันนี้ถือว่าใกล้เคียงเยอะนะครับ พวกผลไม้ต่างๆ ที่มันใกล้เคียงมันก็ขึ้นประเภทผลไม้ขึ้นมาเลยนะครับ นี่คือการค้นหาซื้อของด้วยภาพนะครับ สรุปนะครับ การค้นหาซื้อของด้วยภาพมันก็จะขึ้นมาให้มันพอประมาณใกล้เคียงนะครับ นี่เลยนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็มาให้ดูวิธีการเลือกซื้อของด้วยภาพนะครับ ในเขาเรียกว่าใน ลาซาด้า นะครับ เดี๋ยวรอบหลังอาจจะลองค้นหาด้วยเสียง แถมท้ายไปด้วยนะครับ ลองดูสักนิดก็ได้นะครับ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้า ไตเติ้ลไปหน่อยนึง กดปุ๊บ ยอมรับ กดยอมรับเลยนะครับ บอกว่าอนุญาต ลาซาด้า บันทึกเสียงไหม อนุญาตนะครับ นี่ครับ นะครับ ปั๊มน้ำ นี่ครับ ขึ้นไหม โอเค สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวมาต่อกันด้วยการค้นหาด้วยเสียงนะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ การค้นหาด้วยภาพก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ